เอาล่ะและตอนนี้ Grow a Garden ก็อัปเดตแล้วนี่คือฤดูใบไม้ร่วงอีปล่อยหิ่งห้อยกันเลยวู้ น่ารักชะมัดเลยแฮะรู้สึกว่า map เดียวมันจะกลายเป็นสีส้มแล้วก็มีใบไม้ร่วงเต็มไปหมดเลยเอ๊ะ ว่าแต่เฮ้ย ทำไมทำไมมีแต่เต็นท์น่ะเพื่อนๆเราหายไปไหนทุกคนทุกคนอยู่ไหนหมดทุกคน เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไร
ไอจะช่วยข้างนี้
เหมือนเสียงที่ออกมาจาก ปากเท่ารูเข็มอะเหมือนเปรตเลยฮัลโหล
ซอยข่อยเด้
เฮ้ย
ซอยข่อยเน่
เสียงมันดังมาจากเอ้ยเฮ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 ้ย
ราว ราว
อะไรอะ
เสียงคู่ไงกวางราว
ราวบ้าเลย ปล่อยชิงห้อยใส่เลยฉันได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยมาจากแถวแถวสวนของเธอนะอย่าบอกนะว่าไอ้กวางผีอย่างเธอเนี่ยมันจัดการเพื่อนของฉันไปอย่างนั้นหรือ
เอ้านั่นเพื่อนนายหรอกหรือฉันนึกว่าขยะเปียกฉันก็เลยเก็บขยะเปียกพวกนี้มาไว้ในส่วนของฉัน
นี่ปล่อยหิ่งห้อยใส่มันซะเลยนี่ <laughs> โจมตีมันลูก ถ้าตามเกมเก้าสิบเก้าวันเนี่ยเราต้องลักลอบและแอบเข้าไปหามันไอ้กวางนี่มันไม่รู้หรอกมันมันเซ่อมันเซ่อเฮ้ยเอ้ยอย่าฉันมีโคมนะฉันมีโคมเธอต้องกลัวไฟเดี๋ยวไปไปไป
เดินตาม
เพื่อนเพื่อนโอ้ยฉันเริ่มหนาวเลยนะเพื่อน
ผมอยู่อยู่ อยู่ต้นไม้
โอ้แล้วสวนมันเนี่ยเฮ้ยพี่กิตพี่กิตออกมาพี่กิตพี่กิตออกมาเฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วนี่ช่วยเด็กชายกิตออกมาได้แล้วครับ
สล็อตนายออกไปจากสวนฉันดีๆไหมหรือว่านายอยากจะเห็นฉันใช้ไอ้นี่กับบนบอสซัมของนาย
โอ้โห
อะไรอะ
อยู่บนต้นไม้
ฉันไม่ออกหรอกฉันจะต้องหาเพื่อนจะได้ได้
งั้นแกบอกลาบนบอสซัมของแกได้เลย
ไม่ อย่านะ
สั่นต้นไม้ที
หนีเองเลยได้ไหม หนีเองเลยได้ไหม
ปัง ลงมาเถอะลงมาเถอะนะฉันเจอเธอนะลงมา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 
ฮะ โอ้
โอ้
อาล่ะและดูเหมือนว่า กวางผีเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะว่ากวางผีเนี่ยมันไม่สามารถซ่อนเด็กออกจากสายตาของฉัน
เจ้าใช่ไหม
อย่า
กวางผีจะขโมย
กวางผี
กวางผีกวางผี
กวางผีออกมาเถอะนะกวางผีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆกวางผี <laughs> ออกมา
ฉันเอามาแล้ว
เอาล่ะในเมื่อวันนี้นะคะมีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างแต่ฉันต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนะคะแนะนำคืออย่างเดียวเท่านั้นเป็นอย่างเดียวที่ทุกคนจะต้องปลูกนั่นก็คือต้นมะพร้าวเอ
ว้
อืมนี่
ว้าว
อ
นี่
า
เพราะว่าเขาเนี่ยจะให้เราใส่พวกผลไม้นะคะหรือว่าเป็นพวกแบบผลไม้เปลือกแข็งอะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปเมื่อเราใส่ลงไปปุ๊บ
มะเขือเทศ
นี่เพื่อนๆใส่ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าลุงต้นไม้เขาก็จะดีใจนะโอ้เอามาให้ลุงอีกเอามาให้ลุงอีกเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนสวนแป๊บนี่การเปลี่ยนสวนนะฮะเปิดขึ้นมาแบบนี้และนี่ก็คือต้นมะพร้าวบ้านฉันเอง
มันใหญ่
อลังการงานสร้างไหมฉันปลูกกับเพื่อนสิ่งนี้ตอนแรกฉันปลูกอยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้านาที
เอาตรงนะตอนนายปลูกอ่ะฉันฉันยังคุยกับไอ้ปางอยู่เลยว่าไข่มันรสอะไรวะน่ารำคาญมากเลยแฉะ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 
นี่รู้ไหมว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ฉันปลูกประมาณห้านาทีนะแล้วมันก็ไม่ขึ้นสักทีพอมันขึ้นเท่านั้นแหละโอ้โหบานเบอะเลย
ขึ้นได้ฉันลองขึ้นแล้วต้นมันขึ้นได้ด้วยนะ
พี่กิจก็ขึ้นไปแล้วน่ะ
ถามจริง
เออเนี่ยฉันขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โหนั่นคือเหล่าชาวไทยที่ขึ้นไปบนต้นมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
อ้าว
เอาก็นายบอกว่าคือมันขึ้นไม่ได้ฉันก็ลองทำให้ดูไง
โอ้โฮ
นี่ลงมานี่บอกเลยว่าหวาดเสียวนะมา
ปวดท้องเลย
เดี๋ยวหน้าที่ของการใส่มะพร้าวเยอะๆให้เป็นหน้าที่ของฉันเองป๊าบ เรียบร้อยครับ
วู
เมื่อ้กิจกรรมนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์นะทุกคนมันจะมีเวลาห้านาทีให้เราเนี่ยได้ไปช้อปปิ้งตามงานเทศกาลจะมีเป็นผู้หญิงขายไข่นะคะผู้ชายขายเมล็ดนะแล้วก็ตรงนี้จะมีคนขายเฟอร์นิเจอร์นะใช่ขายเฟอร์นิเจอร์มีของตกแต่งมากมายสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงและอีกอันนึงนะคะจะเป็นคนขายเกียร์ซึ่งเกียร์ในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ไว้สำหรับแบบสร้างความสวยงามอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะมีนี่เขาเรียกว่าเป็น leaf blower นะคะนั่นก็คือเป็นที่เป่าใบไม้อ่าแล้วก็ยังมี maple syrup นะคะอันนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเพื่อนๆเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเยอะมากๆนะเพราะว่าอันนึงเนี่ยมันขึ้นตั้งห้าสิบแน่โอเคเลยและนอกนั้นก็จะเป็นของแบบตกแต่งอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไข่กิจกรรมใหม่นะคะเพื่อนๆสามารถมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะทำกิจกรรมก็ได้ซึ่งตัวที่แรที่สุดเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากหงเหินโอ้โห
ว้าว
เชื่อเลยวันนี้ฉันเชื่อในดวงของตัวเองฉันซื้อไข่มาทั้งหมดสามสิบฟองมาดูกันสิว่าฉันจะได้หงเหินหรือเปล่าเอาแบบไม่การันตีเลยนะ แล้วก็ยังมีสัตว์อีกมากมายนะคะที่เป็นตระกูลของพวกกระรอกนะสามารถมาซื้อกันได้แบบนี้เลยที่แป้งอยากได้มากที่สุดเนี่ยคือสเปซกระรอกนะคะมันเหมือนในสปันบ๊อบเลยอะน่ารักมากนี่คือกระรอกคู่ใจของฉันมันคือกระรอกแดงฉันจะเอากระรอกแดงใส่เข้าไปในส่วนของฉัน เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงพวกนั้นเนี่ยมันใช้ ability นะเขาจะมีการลด cooldown ให้ทั้งหมดสิบสี่วิด้วยกันสัตว์ตัวใหม่จะเกิดขึ้นในฟาร์มของฉันคือ อะไรอะ
อือ
บ้าอะไรเนี่ย
อะ
โอ้
นกกระจิบนกกระจอก
ยไอ้นกตัวนี้นี่มันเหมือนไอ้นกแก้วครั้งที่แล้วเลยเนาะเขาบอกว่าถ้าใครครอบครองนกตัวนี้นะคะผู้เล่นจะมีขนาดลดลง
นกกระจิบเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปฉันว่าฉันมีสิทธิ์ได้มันอีกตัวนึงอะนี่ไงฉันบอกแล้วเชียวโอ้โห
นั่นไง
<laughs>
ไหนลองใส่ดิลองใส่ดิตัวเล็กลงไหม
อ่ะฉันลองฉันลองใส่อีกรอบหนึ่งนะ เฮ้ยฉันตัวเล็กลงจริงด้วย
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
ฉันตัวเล็กลงจริงด้วยตัวต่อไป
เพื่อตลกอ่ะ
เฮ้ยฉันได้ตัวหนึ่งแล้ว เพื่อน
เฮ้ย
ลากอดความสูง
ใส่ไปอีกคนจิ๋ว
ไป
<laughs>
สวัสดีครับผมเป็นคนตัวจิ๋วครับสวัสดีครับ นี่เราเหลืออีกสามฟองนะฮะสามฟองนี้จะได้เป็น พี่ครับ ผมได้
เฮ้ย
ฟองเล็กกว่าเดิมนะครับ
ตลกอ่
มามามา
นี่ลำพังลำพังหกอันเนี่ยฉันจะได้ตัวเล็กแบบนี้ทุกอันเลยเหรอฉันเริ่มจะกลายเป็นพวกเดียวกับนกแล้วนะ
ะ
<laughs> และฟองเฮ้ยไอ้ตัวอะไรอะ ซึ่งตัวนี้นะเขาบอกว่า ทำไมฉันตัวเล็กและฉันเสียงเล็กตาม
เฮ้ยเสียงเล็กเลยอะ
ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่าตัว badger นะคะเขาบอกว่าทุกๆห้านาทีเนี่ยเขาจะมีการขุดดินลงไปนะทุกคนประมาณสิบวิเท่านั้นแล้วก็เขาจะเคลื่อนตัวเนี่ยเหมือนแบบทำรูข้างใต้พื้นดินเนี่ยทำให้ ผ่านต้นไม้ตรงไหนอาจจะติดสถานะ crack นั่นเองอ่าแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะที่ฉันยังไม่ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่ก็คือน้องคีร่านะจ๊ะน้องคีร่าเนี่ยเขาเป็นตระกูลมามอสนั่นเองตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะมีการขุดดินลงไปนะพอเขาขุดลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจะหาของหาของที่เกี่ยวกับรางวัลของเออฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพวก เมล็ดพันธุ์หรือว่าพวกอันเนี้ยเนี่ยไฟไฟจาเนี่ย ฉันว่าแกเฮ้ยหมีหมีหมี
เฮ้ย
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 นี่
เฮ้ยหมีน่ารัก
หมีมาแล้วครับหมีมาแล้
โอ้โหโคตร
ว
น่า
ตรึงอ่ะ
เฮ้ยหมีตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะมันเหมาะกับแคมปิ้งของฉันมากเลยนะซึ่งหมีตัวนี้ความสามารถตลกมากเขาบอกเกือบทุกๆสี่นาทีนะคะเขามีโอกาส
รัก
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆผลไม้ของเราเนี่ยแล้วทำให้เป็นสถานะใบไม้ร่วงและยังมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้ player เนี่ยตัวใหญ่ขึ้นด้วย
โอ
ถ้าฉันมีหมีเยอะๆนี่ฉันกลายเป็นคนยักษ์แล้วนะเนี่ย
้
ดูเท่ขึ้นเหรอ
สูงขึ้น ใหญ่ขึ้นบวมขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูดิ
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
อุ้ย
เฮ้ย
แบทเจอร์แบทเจอร์ตัวใหญ่
โอ้ใหญ่อ่ะ
ในระหว่างรอไข่เรามาตกแต่งที่นี่ก่อนดีกว่านะรู้สึกว่าในกล่องนี้จะมีของที่เกี่ยวกับฤดูใบไม้ร่วงแบบเหมือนของทำฟาร์มเยอะมากอ่ะได้ล้อมาสองอันและอันสุดท้ายคือ เฮ้ยถาดผลไม้น่ารัก
เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ วางให้ดูหน่อย
ซึ่งถาดผลไม้อันเก่าในเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะเหมือนกับแบบเป็นปุ๋ยมากกว่าคราวนี้ครับเขาเป็นแบบนี้มาแล้วน่ารักมาก
โอ้ย อันนี้ดูดีกว่า
เราสามารถเปิดร้านขายของได้เลยนะเนี่ยยิ่งตอนนี้เป็นงานเทศกาลด้วยฉันจะตกแต่งที่นี่ให้กลายเป็นงานเทศกาลเข้าแคมป์เลยล่ะ รอบนี้แหละฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เพราะว่าฉันใส่เสื้อการเกษตรแล้วไป
มา ผมใส่เสื้อการเกษตรโชว์โชว์
ไปรัวๆไปรัวๆการเกษ
โอ้โห
ตร การเกษตรนกรัว
เศษ
โอ้โห
ๆโอ้โห
โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นด้วย
โอ้
ตัวใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
ย หงส์ มาหงส์
ท้องหงส์
หงส์ขาวโอ้โหยันฤดูใบไม้ร่วงได้จบลงแล้ว มีแต่ badger กับนกโรบินสองอันสลับกันไปลำพังจะไม่มีไอตัวนกฮูกไหมจะหน่อยเหรอ
โอเค มาสมทบแล้ว
ไม่จะไม่ต้องก็ได้นะนี่มาหมีมาตัวหนึ่งละ หมีมาแล้วหมายความว่าดวงของเราอาจจะกำลังมาก็ได้ หงส์ขอร้องได้โปรด นี่คืออะไรอ่ะพิธีกรรมอะไรกันเนี่ย พิธีกรรมปล่อยโคมลอยเหรอเพื่อทำให้ฉันโชคดีมากขึ้นเหรอเป็นการล้างซวยเหรอ
ใช่ปล่อยโคม มันอาจจะดีขึ้นนะ
<chuckles>
มันดีขึ้นมานิดนึงมันจะได้มีกิสลี่มาทำให้ตัวฉันโตขึ้นอีกหน่อย ยังเหลืออีกนิดเดียวนะทุกคนเราจะหมดแล้วนะ ฉันได้แต่ badger เนี่ย โอ้ย badger ยักษ์
อ่ะอ่ะไหนลองเปิดลองเปิดฟองนี้ดิลองเปิดลองเปิดฟองนี้ดิอะอยากรู้ว่าถ้าเปิดฟองนี้มันอาจจะเห็นก็ได้นะหงส์อะ
โหงอะไรล่ะก็เนี่ยฉันเปิดได้แต่ไอโรบินเนี่ยฉันเปิดโรบินเป็นล้านตัวแล้วมาเดี๋ยวลอง
อ่ะไหนลองเปิด
เฮ้ยมันฟังกู
เปิดเลย
ดิได้เปิด
ได้ขนาดนั้น
อันนี้อ่าฟองนี้
ฟองไหน อ่า
อ่าโรบินเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หงหง หงหงหงไหนแล้วฉันเปิดได้ที่ไหนเราจะได้โรบิน
เฮ้ยนกเหมือนกันเลย
โอ้แล้วทำไมจุ๊บแจงเปิดได้อ่ะ
ขอร้องฉันสิ
เอาจริงๆนะทุกคนครั้งเนี้ยฉันต้องบอกว่าเป็นกาชาที่ทุเรศมากเพราะอะไรรู้ป่ะโรบิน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 มันไม่มีทางไข่สี่ฟองฉันจะได้โรบินล้วนแบบนี้และนี่ก็คือน้องหงเหินโอ้โหตัวมันระยิบระยับมากเลยนะเนี่ย เอาหงวางเลยครับเอ้ยแล้วทำไมปังถึงตัวเล็กขนาดนี้
มันได้แต่นกไง
มันเริ่มหดอ่ะพอว่าได้นกเยอะๆแล้วตัวมันหดใจมันแป้ว
เธอได้นกเยอะเกินไปเหรอมันถึงหกขนาดนี้เอ้ยดูหงจะค่อยๆบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกางปีก
สยายปีกโอ้ย
มันมันไหลเลยน่ะ
เป็นการเดินแบบเหมือนหุ่นยนต์นะทุกๆยี่สิบสี่นาทีเนี่ยเขาจะทำการบินไปหาบ้านชาวบ้านนะแล้วก็ทำการผูกมิตรกับพวกแบบสัตว์ตัวอื่นของบ้านคนอื่นนะแล้วก็จะทำการ
อืม
ใช้สถานะของสัตว์ตัวนั้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะทุกๆห้านาทีเนี่ยเจ้าหงตัวนี้นะคะเขาจะมอบผลไม้ที่มีสถานะ
เฮ้ย
Grateful Mutation นี่ครับเมล็ดพันธุ์แสนหรรษา ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ฉันยังไม่ได้นะก็จะเป็น Golden Peach นะคะแล้วก็เป็น Maple Resin เอาวางไว้กั้นตรงนี้เลยสวยๆชึบ
แบบมินิมินิก็เหมาะกับเรานะ
แล้วก็ฝั่งนี้เฮ้ยพี่กิ่งตัวเล็กมากอะ
<chuckles>
โรบินห้าตัวเพื่อน
<laughs> โรบินห้าตัวแล้วต้องเป็นตัวที่ใหญ่แน่เลยตัวเล็กมากฉันจะกั้นฉากไว้ตรงนี้นะจ๊ะเอ้ยเหมือนเกวียนเลยอะพอเราใส่ล้อแบบนี้ใครที่จะทำรถเกวียนหรือว่าบ้านเกวียนนะแป้งบอกเลยว่าตอบโจทย์มากอันนี้เป็นการกั้นแปลงผักแบบว่าเล็กๆนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าต้นผักกาดของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กจิ๋วมากเลยนะฉันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีสัตว์มาเหยียบอะเสร็จแล้วอันนี้คือแปลงผักผักกาดนี่ช่วยกันรดน้ำต้นไม้เลยจ้า เฮ้ยมันงอกออกมาเหมือนเห็ดเลยอะแปลงผักของฉันนี่มันจะเพียงพอสำหรับพวกมันไหมเนี่ย ในระหว่างที่น้องกำลังเติบโตนะคะ ข้างๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนเอ่อ carnival pumpkin วางไว้ประมาณสี่ต้นนะ เพราะฉันคิดว่าต้นมันน่าจะใหญ่มากๆเลยอ่ะมีสามต้นเองเหรอ เฮ้ยงอกออกมาสวยงามมากเลยอะแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สมบูรณ์มากนะคะ เฮ้ย หน่อมันยังใหญ่กว่าปางอีก ถ้าเกิดว่าเป็นฟักทองธรรมดาเนี่ยมันจะแบบเตี้ยๆใช่ปะแต่อันเนี้ยมันสูงมากเลยอะ
อ่า
ปล่อยแมลงนี่ปล่อยแมลงให้
นี่
เอ้ย ปล่อยมาแล้วให้มันเติบโต วางลงไปเลยเฮ้ยสปริง
วางได้เปล่าวะ
ไปเลย
เกอร์ใหญ่กว่าพี่กิตอีกนะ ว้า
เออ
ว
โอ้
เฮ้ยมันเริ่มโตแล้วเจ๊แป้ง
โอ้โอ้โอ้หัวมันออกมาแล้ว นี่ฮะ เป็นต้นที่สามารถเก็บผลผลิตได้น่ารักมาก คล้ายๆกับเป็นมะพร้าวเลยนะ ฮาวาย ฮาวาย ถ้ากินชะมัดเลยนะเนี่ย อ้าวฝั่งตรงนี้นะคะ maple raisin อันนี้เนี่ยจะเป็นผลที่ค่อนข้างแพงมากๆเลยนะ ฉันจะปลูกไว้ต้นเดี่ยวตรงนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ข้างๆนะคะ จะปลูกเป็น golden peach นะฝั่งนี้ และนี่คือการเล่นโตของพวกเรานะ แล้วปล่อยกบยักษ์สองตัวลงไปในสวน เพื่อให้มันพ่นพิษใส่ผลไม้ของเราแล้วจะได้เติบโตเลย สาม สอง หนึ่ง ผมถุยนะครับ บุ้
โอ้ยโอ้ย
มหุย เฮ้ยเฮ้ยอัน
โอ้
ว้าว
นั้นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
โอ้
อันนั้นต้นอะไรอ่ะ
โห
อัน อันนี้นับเป็นลูกอะไรนะ
ฟักทองบ้านนี่ฟักทองไหม
อะไรเนี่ย
ฟักทองเจ๊แป้ง
ฟักทองเหรอเนี่ยโอ้
เป็นวาวพัมคิน
ใช่เหรออันนี้นี่คือฟักทองแบบไหนอ่ะฟักทองยังไงฟักทองส่งเข้าประกวดนะจ๊ะดูความ
ใช่
ยัง
ใหญ่โตของมันอันนี้คือขนาดแบบปกติปกตินะไม่ได้แบบว่าใหญ่โตอะไรเท่าไหร่นะตอนนี้หงกำลังจะสยายปีกนะจะให้สถานะเกตฟูในอีกสอง หนึ่ง
เอานี่ไงติดแล้ว ผลนี้
นี่ไง
โธ่
โอ
แล้วมันมาติด้ผลอะไรครับ
เสียดาย
มาติดพี
มีวิงวิง
Golden Peach
ช
ด้วยอ่ะ
Golden Peach
มันมีวิงวิงด้วย ดูดีสวยอ่ะ
โอ้แต่มันสวยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
โอ้ยสถานะที่มันระยิบระยับที่สุดเขาเรียกว่าเป็นสถานะแสบตาแล้วกันนะยังเหลืออีกนะคะนั่นก็คือต้นเลมอนนะทุกคนต้นเลมอนอันนี้เนี่ยฉันว่าน่าจะเป็นต้นที่สวยมากๆเลยเพราะว่ามันมีความแบบผสมผสานมีดอกไม้ด้วยเฮ้ยต้นนี้น่ารักมากเลยอ่ะเหมาะจะทำเป็นแบบว่าเหมือนสวนในแคมปิ้งอ่ะ
แวววาวอ่ะ
เออ น่ารักอ่ะ
น้อง maple resin งอกขึ้นมาแล้วครับโอ้โห
โอ้
ต้นสวยมากเลยอ่ะ
ว้า
เมเปิลเรซินอ่ะ
ว
ดูดิคือตัวเรซินเขาจะมีความแบบเรืองแสงนะทุกคนพ่นทีนึงคือแบบอลังการงานสร้างมาก
เฮ้ยเหมือนแยมโลเลยหิว
ไหนฉันลองเก็บอันนึงละกันนี่อันนี้คือ maple resin นะคะเฮ้ยมันเหมือนอะไรรู้ป้ามันเหมือนก้อนเยลลี่อ่ะใครเคยกินเยลลี่แบบนี้บ้างเหมือนนารูโตะเลยข้างๆตรงนี้ข้างๆตรงนี้ต้นพีชต้นพีชเหมือนมาการองเลยดูไอหัวไชเท้าน้อยของเราดิน่ารักมากเฮ้ยมันติดสถานะรอยแตกเฮ้ยมันติดสถานะ
ไม่น้อยแล้วนะ ไม่นะไม่น้อยอุ้ย
โอ้โห
รอยแตกรอยแยกดูดิ
เฮ้ยมันมันแตกจริง
อุ้ยแตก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 
มันแตกจริง
โอ้ย
มันแคร็ก
คือไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะมันมุดเข้าไปใต้ดินใช่ไหมเพื่อทำการทำให้เกิดรอยแยกนะคะแล้วผลไม้เราก็จะติดรอยแยกแบบนี้
แป้งดูฉันกำลังจม
ลาก่อนพี่ไหม
<chuckles> จะจม
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
กบ
ไม่รู้มัน
เร็วคิดไง
มันพ่นน่ะ
เกะกะ อยู่มันก็บุบขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้ใหญ่โตอันนี้ใหญ่โตเกินอันนี้ใหญ่โตมโหฬารเกิน อันนี้ที่เมื่อกี้ทับทุกคนเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลนะยังถือว่าโอเคแต่ยังใหญ่ไม่พอยังใหญ่ไม่พอ ฉันเพิ่งเห็นนะว่าเลมอนของเรายาวมากเลยนะ คือยาวในที่นี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนมะละกออ่ะ
จริง
นี่มันใช่เลมอนจริงไหมเนี่ยโอ้โหดูสวนที่ฉันเคยทำไว้ตอนนี้แทบไม่ใช่สวนแล้วฮะมันคือสวนผักทะลุทะลวงออกมาหมดเลยและนี่ นี่ pumpkin pumpkin ของฉัน pumpkin ของฉันมันมันใหญ่ มันใหญ่โตมาก
โอ้โหมันใหญ่เรื่อยๆอ่ะ
เบิ่มมาก
โอ้โห
โอ้แล้วหัวหัว
มันยังไม่สุดนะน่ะ
หัวประกาศก็ใหญ่
และแบบนี้แบบนี้ฉันจะอยู่ได้ยังไงแบบนี้ฟาร์มของฉันจะอยู่ได้ยังไงฮะฉันถามจริงโอ้โหขนาดหงยังปีนขึ้นไปบนนั้นเลย และนี่ก็คือผลผลิตที่ฉันเก็บได้จากเมื่อกี้อันนี้เป็นแค่ผลเบาๆเท่านั้นนะฉันจะลองเอาไปขายคุณพี่ดูดีกว่าพี่ครับ
มีใหญ่กว่านี้กันเนี่ย
ผักสวนครัวรับไหมครับเนี่ยรับอยู่นะโอ้โหทำไมต้นมันใหญ่ขนาดนี้ล่ะเอาไปทำแกงกินน่าจะดีนะคะพี่น่าจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่เหรอคะอันนี้ต้นที่กาดที่สุดได้สามแสนอะฉันจะทำการให้กบสองตัวเนี่ยช่วยกันพ่นอย่างบ้าคลั่งนะมาดูกันสิว่า
มองไม่เห็นเลยสวน
เราจะสามารถได้ผลใหญ่หรือเปล่า
เขาตรงๆโอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้
ย
ว้าว
มาแล้วครับแมวนอนสามตัวได้แค่นี้เองเหรอน้องกบแบบนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับหัวหน้า
โอ้แต่ก็ใหญ่นะ
ใหญ่แค่นี้จะไม่พอใจหรอกนะเอาใหม่โอ้โหแต่จริงๆเมื่อกี้ก็เบิ่มอยู่นะ นี่ประมาณนี้ได้ไหม กบอีกฝั่งหนึ่งถุยออกมาอันนี้น่าจะคอแห้งนะสเลดดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ ฝั่งนี้ฉันขอส่ง pumpkin ฝั่งนี้ส่งเข้าประกวดนะฮะใหญ่โตอยู่ใหญ่โตมโหฬารอยู่ เอาล่ะตอนนี้น่ะฉันจะลองทำผลตัวเรซินอันเดียวนะโดยการใส่สปริงเกอร์เมเปิลสปริงเกอร์เข้าไปด้วยฉันเชื่อว่าอันนี้ต้องใหญ่โตอย่างแน่โอ้
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้มันกระเด็นมาข้างนอกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรวจสอบหน่อยสิอันนี้กี่กิโลพอเราใส่สปริงเกอร์อันใหม่เข้าไปอะใหญ่โตมากเลยอะน่าจะเป็นผลไม้เขตนี้นะเขตใบไม้ร่วงโอ้โห ราคาพันล้านนะคะตัวนี้ทุกคนคิดว่าไงมันใหญ่ไหมตัวนี้
ใหญ่แล้ว
อย่าพอแล้วอย่าเก็บนะ
มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ฉันใส่เบิร์นให้มันนะ
พอใส่ burn เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ล้านนะทุกคน
ลูม
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะเอาหงเหินใส่เข้าไปเอ้ยอันนี้อะไรอะโปร่งแสงเหรอ glimmering ใส่ glimmering เข้าไปประมาณหมื่นล้านนะคะพ่นเข้าไปอีก
โอ้อันนี้สวย
อันนั้นคืออะไรอะใส่น้ำผึ้ง
เอาเวทเอาเวท
ใส่น้ำผึ้งเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่เวทเข้าไปด้วยเป็นหมื่นเก้าพันล้านนะคะ โอ้แต่เอาตรงๆนะผลไม้อันนี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่กินที่มากมันไม่เหมือน Bone Blossom ตรงไหนรู้ปะ
วเดนวเดน
มันมันมีความแบบกระจุกอยู่ตรงกลางคือต้นไม้มันอยู่ตรงกลางแล้วอันเนี้ยมันอยู่รอบๆตอนนี้สองหมื่นล้านแล้วนะคะสองหมื่นแปดพันล้าน
แอมเบอร์ยังแอมเบอร์ยัง
โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ยผลอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหตอนนี้เพื่อนๆอัดสถานะใส่เข้าไปอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะคะพอเราซูมออกมาด้านนอกคือแทบจะไม่มีพื้นที่เล่นแล้วนะคือเป็นผลที่ค่อนข้างมาหึมามากคือยาวลงไปด้านล่างเลยอ่ะเพื่อนๆฉันมีสเปรย์ช็อกโกแลตฉันจะลองผลผลดู
ผลเลย
ผล
เบรส
ผลเลย
เอาเลย
ฉันพ่นสเปรย์ช็อกโกแลตเข้าไปแล้วตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน
ออกเขียวๆนะ
ล้าน
ช็อกยังเจ๊แป้งมันช็อกยัง
ครับผม
อันนี้ช็อกแล้วอันนี้ช็อกแล้ว
ถ้ามันยังไม่ช็อก ช็อกแบบจื
นี่อันนี้ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่กว่าโบนอีก
ดอะ
โอ้ยสุดยอดแล้วตอนนี้ทุกๆอย่างที่เพื่อนๆใส่เข้ามามันกลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านครับผมก่อนจะจากกันนะคะยังเหลือสัตว์อีกตัวหนึ่งนะที่ฉันจะไม่ได้ใส่เข้าไปดูนี่ น้องก็คือกระรอกนะกระรอกอวกาศซึ่งน้องมาจากอวกาศนะคะน้องก็จะให้เป็นสถานะ
อะไรอ่ะ
mutation เป็น Void Touch นั่นเองใครที่ซื้อน้องไปนะก็ทุกๆสิบเจ็ดนาทีกว่าๆนะเดี๋ยวน้องก็จะทำสถานะให้กับผลไม้พวกเราเองล่ะ โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับกิจกรรมอันใหม่นี้นะแป้งว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะคะแล้วก็สามารถส่งพวกผลไม้ต่างๆนะด้วยเอาจริงๆนะแค่มะพร้าวต้นเดียวก็สามารถทำกิจกรรมได้ครบแล้วล่ะเออแล้วก็ยังมีของฟรีนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาจับจองกันนะเป็นเจ้าของกันได้นะในการทำกิจกรรมปลดล็อกแค่นั้นเองสำหรับวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
จริง
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยวู้
บาย
ฉันขอไปชื่นชม
บ๊ายบาย
ชื่นชมสวนฉันจากไกลๆแล้วกันตอนนี้ฉันเข้าสวนฉันไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะเออ
มันไกลมันใหญ่มากอ่ะ
นั่นน่ะสิเลซินเป็นเลซินที่รกมากแล้วเพื่อนๆล่ะเคยปลูกผลไม้ที่แบบรกบ้านแบบนี้ไหมคอมเมนต์บอกฉันด้วยนะบ๊ายบายหงเหินจะใส่สถานะให้กับเมเปิลของฉันไหมสองหนึ่งปึ้ม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้
เฮ้ยได้
เพิ่มมาอีกเป็นอีกหนึ่งแสนล้านอ่ะเจ๊
โอ้โหกระพริบวิบวับเลยอะ
สองร้อยห้าสิบอะไรแสนล้าน
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณหงเหินนี่คุณทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจในการเล่นขึ้นเยอะเลยครับ